ไอชาติหมา ปล่อยเฮียเดี๋ยวนี้นะเว้ย อ่า เลี้ยงดีๆสิว่า มันโดนตัวเว้ย อัก แอกออกแวก มา มาแล้ว อึก ไอหมูป่าเวน
ติดเครื่องป้องกันปลอกแขนเหล็กกล้า
เฮ้เฮือก โคก ไอห่านเอ้ย ตายซะเถอะ แฮก ตั้งแต่พวกแกหันอาวุธหาฉันน่ะ ชีวิตพวกแกก็จบสิ้นแล้ว เข้าใจหรือยัง ไอ้โง่ โรงงานบริษัทเจิงชาน ลูกพี่ ลูกพี่ จริงๆเลย ไอ้เวนนี่ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เคาะประตูก่อนเข้ามา ฮะ เข้ามาทำหาอะไรวะ ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่จริงๆ ฉันไม่ปล่อยแกไว้เฉยๆแน่ คือว่า ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ เรื่องใหญ่ที่ว่านี่มันอะไรล่ะ กลุ่มหนึ่งกะกลางวันตายเรียบเลยครับ อะไรนะ ฮะพูดอีกทีสิ ใครตายนะ ครับ กลุ่มหนึ่งกะกลางวัน ตาย กลุ่มหนึ่งกะกลางวันจะตายหมดได้ยังไง พวกนั้นมีกันตั้งกี่คน พวกญี่ปุ่นเหรอ มันคิดจะมาลองดีกับเราหรือไง มา ไม่ใช่อย่างนั้นครับลูกพี่ พูดมา ไอเวรที่ไหนมาเล่นงานเรา และเรื่องนั้น เป็นคนเกาหลีที่ใช้ไอดีจินซุงหนึ่งสองสาม อธิบายมาให้หมด ว่าเกิดอะไรขึ้น อย่าให้พลาดอะไรไปแม้แต่นิดเดียว เข้าใจไหม โห ได้ค่าประสบการณ์มาเยอะเลยนะเนี่ย
แจ้งเตือนได้รับค่าประสบการณ์ แจ้งเตือนเลื่อนขึ้นเป็นเลเวล สามสิบ
เอาเถอะ พี เค ไปทั้งหมดประมาณห้าสิบคนได้ ก็ต้องแน่อยู่แล้วปะ แถมยังได้ไอเทมหายากพวกนี้อีก
แจ้งเตือนได้รับเปลือกแข็ง แจ้งเตือนได้รับเหล็กคุณภาพต่ำ แจ้งเตือนได้รับกิ่งไม้ของเอลเว่น แจ้งเตือนได้รับยางจากต้นยาง
สู้ครั้งเดียวได้ของมาขนาดนี้ คงอยู่ได้อีกนาน แน่ละว่ามีของที่ยึดจากพวกนี้มาด้วย พวกแม่งมีของโคตรเยอะกันเลย จำนวนมากเกินกว่าจะหาคนเดียวได้
รายการสิ่งของที่ได้รับ เปลือกแข็ง หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้น เหล็กคุณภาพต่ำ แปดพัน ชิ้น ผ้าคุณภาพต่ำ หกพัน ชิ้น หนังคุณภาพต่ำ เก้าพัน ชิ้น ไวเฮิร์บ หนึ่งพัน ชิ้น เสื้อเกราะหนังของนายพราน สามสิบหก ชิ้น และธนูไลท์ช็อต สิบเอ็ด ชิ้น กับเงินอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่น โกล
เยอะขนาดนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินเลย คงได้หลายสิบล้าน ถ้าต่อรองราคาในตลาดให้ดีๆ อาจจะได้ถึงร้อยล้านวอนเลย คงไม่ต้องกังวลเรื่องส่งเงินกลับบ้านไปอีกสักพัก งั้นก็จ่ายค่าสินค้าด้วยเงินสด ส่วนไอเทมที่ยึดมา นี่อะไรอีกอะไอ้เจ้านาย ฉันจะสร้างอุปกรณ์
แจ้งเตือนใช้การวิงวอนแห่งโลกาวินาศ หนังสือแห่งพันธสัญญามืด
แยกไอเทม ขายไอเทมทั้งหมดมันก็ดี แต่ตอนนี้ฉันจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่ระดับสูงกว่านี้ เอ๊ะ คราวก่อนเหมือนจะเห็นไอเทมที่พอใช้ได้อยู่นะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
แจ้งเตือนได้รับฉายาไฮยีน่าเดียวดาย
หืม อะไรนะ ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยได้ยินฉายานี้เป็นครั้งแรกเลย
ฉายาไฮยีน่าเดียวดายฉายาที่มอบให้แก่ผู้ที่เก็บไอเทมที่ผู้เล่น drop ไว้เกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อัน อัตราความเป็นไปได้ที่ฝ่ายตรงข้ามจะ drop ไอเทมมีค่าเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
บ้าไปแล้ว เงื่อนไขคือเก็บไอเทมที่ผู้เล่น drop ไว้เกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อัน งั้นก็สมควรแล้วที่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ก่อนมาเกิดใหม่ ฉันทำแค่สงครามใหญ่ร่วมกับพันธมิตร ร่วมสาบานหรือไม่ก็คนในกลุ่ม ไม่มีเวลามาเก็บไอเทมที่ตกอยู่หรอก แถมไม่มีความจำเป็นต้องเก็บด้วย แต่เอฟเฟกต์ที่ได้จากฉายานี่ใช้ได้เลย ว่าแต่ฉันเก็บมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ น่าขายหน้าเหมือนกันแฮะ จะแปลกอะไรล่ะ ไอ้เจ้านาย แกมีปัญหาด้านการเงินสุดๆไปเลยนี่ แกน่ะ อยู่เงียบๆไปเลย เดี๋ยวนะ ถ้างั้น ตอนนี้ดูจากแค่ฉายาที่ฉันได้ แทนที่จะล่ามอนสเตอร์ พี เค ได้กำไรมากกว่าในเห็นเลยไม่ใช่เหรอ พวกนั้นมีประมาณ ห้าสิบ คนใช่ไหม ถ้าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็อาจจะได้เกิน หนึ่งร้อย คน จำนวนไม่ใช่น้อยๆเลย สมมุติว่าในหนึ่งสัปดาห์ จะมีกลุ่มฟาร์มของหนึ่งกลุ่มมาฟาร์มไอเทมเป็นพันๆ กำไรที่ฉันจะได้จากกลุ่มสารเลวนี่ ก็จะเป็นจำนวนมหาศาล นี่มันช่องทางรวยชัดๆ อีกอย่าง ยังไงกลุ่มพวกมันที่ได้รับความเสียหายทางการเงินอย่างใหญ่หลวง ก็ต้องตามไล่ล่าฉันอยู่แล้ว หมายความว่า ต่อไปยังไงก็มีปัญหาให้ต้องแก้อีกอยู่ดี งั้นเราไปฟาร์มของจากพวกมันด้วยเลยดีกว่า แฮะแฮะบ้าไปแล้ว ฉันต้องหาไอ้คนเกาหลีเฮงซวยนั่นไปจนถึงเมื่อไหร่กันวะ ทำไมอยู่ๆข้างหลังฉันถึงเงียบแบบนี้ มันจัดการลูกน้องฉันหมด ได้โดยไม่มีเสียงอะไรเลยงั้นเหรอ มันเก่งขนาดไหนกัน ถ้าเป็นฉันจะไม่ชักมันออกมานะ ทำไมไม่มามอบซะดีๆล่ะ แค่มามอบ จะได้หลับไปเลย ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ ทางเรามีหมดค่ะ ส่งตรงจากต่างประเทศ และอัตราชนะมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เล่นง่ายได้ชัวร์ค่ะพี่ งั้นขอแนะนำนี่เลยค่ะ เกมยอดฮิตสาวถ้ำสุดสวย รับรองแตกชัวร์ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย ขอลองดูหน่อยเถอะ เริ่มเลยแล้วกัน มันจะดีสักแค่ไหนกันเชียว
แจ้งเตือนจากระบบขณะนี้ลูกค้าได้เข้าโบนัสแล้ว คุณได้รับรางวัลแจ็คพอตขณะนี้กำลังแตกรัวๆ
แตกมาเลย
แย่แล้ว แตกขนาดนี้เราเจ๊งแน่ๆ
แต่ยังไงเราก็ไม่ยอมหรอกค่ะ แตกเท่าไหร่ก็มาเลย เราสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ ต้อง อู้ฟู่